Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
มีไม้น้อยวะนะ
เฮ้ยเปิดมาได้แนวปิ้งแล้วเว้ย
เอ้าบ่อดตายเด้อเพื่อน
หาเขาเปิดให้ตัวเอาน้ำใส่ให้ อืมยังงูวะ หืมอยู่เพื่อน
เอ้า คือมาได้แบบนี้
เขาบอกเลยว่าเป็นตะยูอย่างนี้
มันลอยออกมาเลยแบบนี้
อืม
เอ๊ะ
อืม
เครื่องเนี่ยบ่ได้ใส่นะมือนี้เลย
ใส่แต่ขามไม้เท่านั้นแหละ
ขึ้นหรือเปล่า
แม่นแม่นจักปลายังไง เอ๊ะไม่งุน อึม
โอ้ยกบประสูที่แบบนี้นะฝูงประส มึงกับมากัดตัวหนากูนี่ละ ขวัญก็มองสูงเสียง
จะสูบบ่
ฮะ
ไปไหน น้อย
คิ้ว โอ้
มีแต่ปลาแว่นเขาว่า หืม
โอ้ย อุ้ย โอ้ยชุดว่ะ โอ้ยหางขาด มันเอาหางไปแล้ว
หืม กัดบ่ หืม เรียบร้อย
เอ้าหลุด โอ้ จะวินหน่อย
เว้ย แม่กันนะ ร้อยง่าย ร้อย
โอ้ จักงานหยังเขา อืม อุ๊ย มันบ่บ่ถือหมากเวทเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ บ่ถือหมากเวทน่ะ นะนะ โอ้มึงมีแต่ใส่นี่เหรอ โอ้ยสมพรมันยังบ่อยู่
ไว้ ต้องไปเสีย
อยู่ สวย อุ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่อุ้ย
โอ้ ปลาสวายก็รุ่นสามสิบโลพุ่นล่ะ
ตุ้มตุ๊บ ตุ๊บ กระสูบว่ะ เอา โอ้โหฉันได้เบิดลายเลยอ่ะ โอ้ ตีโต๊ะเป็นสภาพที่ครับ ลึกเขาในวะเพื่อน
มันน่าตีเหลื่อมด้วยนี่ บ่มีบ่ หาหยัง คือบ่กล้า บ่เอาจริง หึ อยู่ไสหยังเมื่อกี้ บ่ ไม่อะ บ่ บ่
อุ้ยบอกหลุด เอาหลุด
หาหยัง
กระโดดหน่อยแม่งดูด กล่องจะเทือนเลยเหี้ย ไปเถอะ